ครับ1 2 3น้ำหนาวจีโอพาร์คเทรลเย้ อันนี้รอบสองนี่รอบสองอ่ะ5 4 3 2 1 Let's go
ไปเดี๋ยวเห็นนี่เห็น อ่า
ไปไทกิ
ริบบิ้นสีขาวนะริบบิ้นสีขาวนะครับ
<laughs> ก็ไม่ต้องห่วงตามสะดวก
นะอย่าลืมนะครับดื่มน้ำทุกครั้งที่เข้า
enjoy
CP นะครับ
เดี๋ยวตามทัน
ไปเลย
เอ้าเนี่ยขาวเนี่ย ออกซ้ายป่ะ
ไปไหน ไปไหนต่อแล้วทีเนี้ย
เนี่ย
เย้
<laughs>
บอล
ไป อากาศก็ดี อากาศดีสุด
ไป อ่ะเราแซงก่อนไป
มาเลย
เดี๋ยวเขาก็แซงเราอีก
ได้ค่ะแซงได้เลยค่ะ
ๆเพราะไทกิมันเดิน
เอาแซงซ้ายหน่อย
ได้เลย
ช้าอยู่แล้ว
<laughs> ไป
ไทกิเดินช้าอยู่แล้ว
พี่ อ้าวเขามาแล้ว
นั่นน่ะนั่นไหนเสื้อส้มอ่ะ
โอ้โห หลบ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 
ไทกิขึ้นไปด้วยเลย ไทกิขึ้นไปด้วยเลย
กลัวหลงอย่างเดียวเนี่ย ไปไปไปหนึ่งช็อตแล้วเดี๋ยวปิดแล้ว ชะตากรรมนี้มา
อุ้มหนีหมา หมาจรช่วงแรกๆเยอะมาก
หลายเมื่อรายการอยู่บ้านโคกหวงบ้านโคกหวงแล้วเนี่ยกันสะใจ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยรถรถรถ
ใจครับคือเสียบามาตัวก็ได้ใจบอกไปเสียได้ไป
นี่หัวหน้าฝูงหัวหน้าฝูง
หัวหน้าฝูง
โอ้โห
หัวหน้าฝูง เปล่าโดนไล่อยู่ด้วย
โอ้ยวิวดี ถูกไปเลย
ไปทักทีเดี๋ยวซ้าย
ไป ไปเลย
ไปแล้วไป
ไปเลย
Left ค่ะ left go left go left.
ครับ โอ้มันเจ็บเท้าแน่เลยเอาแค่นี้แล้วกัน ถูกไปเลย แล้วเดี๋ยวแป๊บนึงค่อยอุ้ม
น้องที่ถูกต้องด้วย ฮัลโหล อันแพ้แล้วค่ะ หัวหน้าเผ่ามาแล้วค่ะ หัวหน้าเผ่า
เป็นไงบ้าง
โอ้ยไทยขี่เก่งสุดๆเลย
ไป
ไทยขี่เก่งมากเลยคึกคักคึกคัก อากาศก็ดี นะคะ วันนี้เรามาน้ำหนาวเทรล13 กิโล ตื่นกันตั้งแต่ตี 4กว่านะคะ
อุ้ย ไง
ถามไทขี่ซิไทขี่สนุกไหม ดูหน้าสิ ไทขี่มีบิ๊บด้วยนะ ไปไทขี่ไป เอาดูปะ เดินหน้านี้ดีกว่า โอเค
ข้างบนหนึ่งสอง
ไทกิ
ไทขี่ไป ไปแล้ว
อ่า
เก่งมากไทขี่
โอเค
ไป ไปลูกไป
มีน้ำแล้ว
เก่งมากลูก
ไงกัน
นักวิ่งนักวิ่ง
ไปลูก น้ำโต
โอ้ยไทกิน้ำตกสวยมากลูก ต่อคิวอย่าแซงแล้วนะ ต่อคิวค่ะ
ลื่นๆนะครับ
พี่น้องนำหน้าสูงอะ
ไป
ริบบิ้นสีขาวค่ะ
ขอบคุณครับ กิกิ ไป ไปทู
จะ6 กิโลแล้วไปลูกป้าเก่งมาก ขึ้นมาค่ะ
ไป ไปลูกได้ไหม
อ่ะค่ะขึ้นมาสติขึ้นมาลูกไป เก่งมาก โอ้โห โอ้โห
<laughs> ไป งงทำไมทำไม่ได้ใช่ไหม ไป กินแล้ว กิกิ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา โอ้โหเก่งมาก ไป
ก็บินเลยเพื่อน
เอ๊ะ
ค่ะ
13 โลไปทางไหนครับลงเหรอ
13 โล
ดูสิพี่อีก
ตรงนี้เหรอ เนี่ยเหรอ
ไป อุ๊ย ตรงนี้ถ่ายรูปได้ไหม โอ้โห สวยจังเลยไทกิ ไทกิสวยจังเลย
ไม่ค่อยเห็นหน้า ดู พี่เห็นไหมเห็นไหม
เป็นไงคะ เก่งมากเลยลูก6 กิโลละ อ่ะไปต่อไหม ไปต่อ ไปต่อไปต่อ
เหมือนได้ครับ
มองดาวน้ำตก ค่ะ
เท้าไม่หลุด
เข้าสวนต่ออีกนิดนึงอะไรนะคะ
หลุดเจ็บ
ต้องผูกใหม่ปะ
ต้องใส่ถุงเท้าเยอะต้องใส่ถุงเท้าหนา
ไทกิไปเร็ว
เออเดี๋ยววิ่ง
อุ้ยมีห้องน้ำด้วยอ่ะ
7 โลแล้วเนี่ย6-7 โล
6 โลครึ่ง ถึง CP ที่1แล้ว กิโลที่6กว่า นะคะ เติมน้ำ
คือเอาแก้วเราอยู่
ไอ้เสีย
ยอด โอ้โห
กี้
เป็นคนดี
เออ
เป็นคนดี
<laughs>
เป็นคนดีครับ
ครับไอ้กีไปวิ่งตามแม่
เออเออเออ
เราไปเขาไหม
ไป
ดันเนินเก่งซะด้วย
ดันเนินตัวดัน
คนนี้ดันเก่งที่สุดค่ะ
ไป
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 เก่งมาก
เอาคัน
ไป เติมพลัง
นะ
เติมพลังค่ะเมื่อกี้อ่ะลุกมานิดนึงเก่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 งขอบคุณค่ะ
ไม่ห่าวไม่ห่าว <laughs> อันเดียว
เก่งจังเลย
เจอเลยครับระวัง
สวัสดีค่ะเคยเห็นใน YouTube สวัสดีค่ะเคยตามดู
ชื่ออะไรครับน้องชื่ออะไรครับ
ชื่อไทกิค่ะ
แหน่ไม่เอา
ค่ะ
ทักไม่ได้เลย
001ไทกิลงไหวไหม ไทกิปะลงค่ะ
คือระวัง
ปะลงตามพ่อไปค่ะ
เจอเลย
ตามพ่อไป
เดี๋ยวกันเดี๋ยวพี่เขาขึ้นมา
อ่ะหลบก่อนลูก หลบก่อนลูก
สุดเหนื่อย
สุดเหนื่อยเหรอคะโอเคค่ะต้องขึ้นกลับมาทางเดิมเหรอคะ
ไม่ครับ
อ๋อโอเคไปลูกไปลงไปค่ะ
เก่งมาก โอ้โหตาเลยเหรอ
ได้ยืดเส้น
โอ้ย
เอาไหมเอาไหม
ได้ไปเลย ไปเลย ไปค่ะไปไปค่ะ ไป พี่กิ
เก่ง
แป๊บหนึ่งนะคะโทษที ค่ะ
ไทกิยืน
ไทกิยืน
รูปหนึ่ง คอย ไป
<laughs>
ขึ้นได้ไหมลูก
โอเคไปลูก
โอ้โหเก่ง คอยแม่หน่อยคอยแม่หน่อย คอยแม่หน่อย
ไปลูกไป เก่งมากเลย เก่ง มากเลย
ยังไงล่ะ
เป็นไงล่ะ ไหวไหมเนี่ย ฮะ สูงขนาดนี้ไหวไหม
ชู เออ ไม่คือ อืม <laughs> โอ้โห อืม ตามลูกไป <laughs> มองมองงง อ่ะชูไป
เขาชอบ
ไปเลย เออเก่ง อ้าวทำไมนั่งอ่ะ ไปไปได้ เก่งมากกิกิ เก่งมาก ไปโอเคโอเค เก่งมาก มาทำตรงนี้เนี่ย ดูระดับน้ำ <laughs> อุ้ยเหี้ย เฮ้ยเฮ้ย มา พี่เชื่ออะไรกันครับ
มันลึกๆไทกิไม่สู้ค่ะ เพื่อนๆพอไหวลูก มันสูงสูงก็พอไหว
อ่ะ
ค่ะ
อย่างนี้
โอเคอ่ะวางหลุมตรงนี้ วางหลุมนี้เอาลุยต่อ ลุยต่อ
ไป
ไปต่อไป
มาชู
โอเค
ไปลูก ไปลูกไป ไปไป ขี่ไหวปะลูก ไหวปะลูก
โอ้ยต้องถามไทกิถามแม่
<laughs>
คือมันลื่นอ่ะ
ให้อุ้มให้ไหม ค่อยๆไป อืม เหมือนเก่งไงแล้ว หินมันหิน เฮ้ย
ไปลูกปะ ปะเข้ามา
เก่งมาก
วันนี้ไทกิเก่งๆอ่ะ
เอาไม้มาไหม
สนุกไหมลูก สนุกไหมครับ เล่นน้ำหนาวปะเนี่ย Hello, how are you? Tired? Yeah. She fighting. <laughs>
ไป ลุยน้ำต่อ
ลุยน้ำต่อ ไม่มีไม้ก็แย่เหมือนกันนะ
เหยียบตลอดทาง
โอ้โห
เป็นน้ำอ่ะ
เป็นหนาม
ระวังนะ อันนี้เป็นน้ำนะครับ
<sighs> เทกิเป็นไงคะ เก่งมากเลย
ตัวนี้ยังเก่ง
เก่ง
น้องก็มาด้วย มาด้วย
ไปค่ะ นักกีฬาเบอร์หนึ่งไป
สามคน
สามคนได้ไหมคะ
ทำท่าแล้วกันทำท่า
<laughs>
ดันไปลูก ดันเนินไปลูกไป
ดันเนินไป เก่งมากเลยไทกิ
คอยด้วย คอยด้วย
เก่ง
ขึ้นได้ไหมนะ จะได้ก็ชนะ
โอ้โหโอ้โห โอ้โห
ไทกิอยู่ไหน
อากาศ ถึงแดดจะแรง ร้อนนิดหน่อย <laughs> แต่ลมเย็น
ไทกิอยู่ไหน
ไทกิก็สู้ สู้สุดใจเลย ชอบมากเลยไทกิอ่ะดูรู้เลย ฮะ
ไปกับแม่
ไป ไปค่ะ เก่งมากไทกิ สุดยอดเอามือล่างเลยไหม
โลที่10
โอ้ยทำไมของพี่11โล50แล้วอ่ะ
ก็อาจจะ11แหละ
11โล50แล้ว ใกล้แล้วลูก จะครบ12กิโลแล้ว4ชั่วโมง16นาที ตอนนี้ 10โมงครึ่งค่ะ ไทกิยังสบายสบายอยู่เลยลูก ใช่ไหม เมื่อกี้ พักแช่น้ำด้วย <laughs> ดูไทกิดิหน้ายิ้มเลยสบายเหรอลูก สบายพ่ออุ้ม แต่ดูขาดูก่อนเดี๋ยวขออะไรติดขาเต็มไปหมดเลยโอ้ยเหมือนหมาอะไรเนี่ยโอ้ เดี๋ยวต้องอาบน้ำยกใหญ่เลย <laughs> โอเคไหมไทกิมาแบบเนี้ย เนอะ วิ่งสัก 80% อุ้มสัก 20% เก่งมากเลยลูกสุดยอดเลยไป
ยินดีด้วยนะครับว้าว
<laughs>